มาค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วบอสครูจอยผู้ร่าเริงมาแล้วเหมือนเดิม สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะวันนี้นะคะเราจะมาส่งการบ้าน Day 2กันนะคะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สักครู่เดียว แป๊บหนึ่ง ขออนุญาตแชร์ตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะจ๊ะ เสียงชัดภาพชัดไหมคะ เสียงชัดสัญญาณชัดไหมเอ่ย แป๊บหนึ่ง วันนี้นะคะเราจะมาส่งการบ้านครูสิตา Day 2กันนะคะ เปิดหน้ากล้องเงินทองไหลเข้าในยุค 5G นะคะ ให้ทำสิ่งนี้นะคะ วันนี้บอกเลยว่าเป็นสิ่งแรกที่คุณต้องเริ่มต้นนะคะ เสียงชัดสัญญาณชัดไหม สักครู่เดียวนะคะ มันก็จะเงียบๆนิดนึงเนาะเพราะแชร์ตัวเองอยู่ รอแป๊บเดียว บอกเลยว่าวันนี้ตั้งใจมาแบ่งปัน หัวข้อเด็ดมากๆเลย ครูสิตาบอกเราเสมอว่าเวลาเราเรียนให้เราตื่นรู้ พอเราตื่นรู้กับสิ่งไหนแล้วให้เราออกมาแบ่งปันสิ่งนั้นนะคะ เรียนรู้และลงมือทำมันจะเกิดผลนะคะ วันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่นะคะจะนะคะเปิดให้เงินทองไหลเข้าในยุคนี้ผ่านหน้าจอให้ทำสิ่งนี้นะคะ บอกเลยว่า 3 เทคนิคที่จอยจะมาบอกนี่เด็ดมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะจ๊ะ เสียงชัดภาพชัดไหมเอ่ย มาแล้วมาแล้ว แชร์ตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ยินเสียงไหมคะ ทุกคนได้ยินเสียงไหมคะ สวัสดีค่ะ รอเพื่อนแป๊บหนึ่ง วันนี้นะคะเรามาใน day ที่2นะคะมานะคะส่งการบ้านกันนะคะแล้วก็จะเป็นการแบ่งปันจากสิ่งที่จอยตื่นรู้ด้วยเนาะว่านะคะ day ที่2นี้จอยตื่นรู้อะไรบ้างนะคะกับการนะคะเปิดหน้ากล้องให้เงินทองไหลเข้าในยุคนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่นะคะอยากจะเริ่มต้น ขายของออนไลน์อยากจะเริ่มต้นทำสิ่งนี้นะคะ ขอบคุณโฆษณานะคะก็นะคะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นขายของออนไลน์ทำยังไงบ้างนะคะก่อนอื่นเลยเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับใครที่มาชมในตอนนี้แล้วก็สำหรับใครอีกหลายๆคนที่จะย้อนดูนะคะก็นะคะให้ทำนะคะหนึ่งเลยนะคะคุณนะคะเช็ครูปโปรไฟล์คุณนะคะว่าวันนี้คุณใส่รูปโปรไฟล์เป็นรูปคนหรือเปล่า บางคนนะคะใส่รูปโปรไฟล์เป็นรูปสิงสาราสัตว์รูปดอกไม้รูปโดเรมอนอะไรอย่างนี้นะคะวันนี้ถ้าคุณไม่ยืนยันตัวตนว่าคุณมีตัวตนนะคะใครนะคะเขานะคะจะเข้ามาซื้อของกับคุณถูกไหมเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะมาแล้วขอโทษทีนะคะขออภัยด้วยพอดีไปปิดหน้าต่างเนาะนะคะ วันนี้นะคะคุณนะคะลองเช็คนะคะที่รูปโปรไฟล์คุณนะคะเราต่อเลยนะคะว่าคุณใช้รูปคนหรือเปล่าใช้รูปตัวเองหรือเปล่านะคะบางคนนะใช้รูปดอกไม้รูปสิงสาราสัตว์รูปโดเรมอนรูปดวงตาเลือดไหลอะไรอย่างนี้นะคะวันนี้แค่รูปโปรไฟล์คุณก็ไม่ผ่านแล้วนะคะถ้าใครที่จะมาซื้อของกับคุณเขาก็ต้องคิดนิดนึงว่าเอ๊ะเนี่ยโอนเงินให้แล้วคนนี้เป็นใครมีตัวตนจริงไหมอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับจอยนะคะจอยก็ทำรูปโปรไฟล์นะคะอยากจะเอาให้ดูนะคะก็คือนี่เป็นรูปโปรไฟล์ตัวเองนะคะ ใครจะบอกว่าเราปลอมใครจะบอกว่าเราอะไรก็ช่างเขานะคะเพราะว่าบอกเลยว่ารูปโปรไฟล์เรามันจะยืนยัน เราได้ดีที่สุดนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะให้ดูรูปโปรไฟล์จอยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้เป็นรูปโปรไฟล์นะคะบอกเลยว่าผ่านการแต่งรูปแน่นอนชัวร์ถูกไหมคะนั่นแหละนะคะก็วันนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่นะคะลองเช็คดูซิว่าทุกวันนี้ที่คุณใช้เป็นรูปโปรไฟล์ตัวคุณเองหรือเปล่านะคะนะคะอันดับ2นะคะข้อ2เลยก็คือชื่อโปรไฟล์วันนี้ค่ะ สำหรับใครที่ใช้ชื่อ มานองมะเนงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีความหมายแนะนำนะคะอยากให้ใช้เป็นชื่อของเราเองอยากให้ใช้เป็นชื่อของเราเองหรือว่าชื่อที่มงคลนะคะ เสียงชัดภาพชัดไหมคะชัดเนาะอย่างจอยนะคะก็นะคะจะใช้เป็นชื่อของตัวเองก็แบบนี้เลยนะคะชิชบาจวงสังเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาสากลโลกใคร search ก็จะได้ทันทีเลยนะคะแล้วก็จะมีวงเล็บเป็นภาษาไทยให้ด้วยนะคะตรงนี้นะคะ3เลยนะคะ วันนี้นะคะถ้าคุณคิดว่าคุณจะขายของบนโลกออนไลน์คุณต้องมีสินค้าก่อน อันดับแรกคุณต้องหาเลยว่าสินค้าที่คุณจะขายคืออะไรแล้วคุณจะขายให้ใครแล้วสินค้าที่คุณจะขายคุณชอบไหมถ้าวันนี้คุณทำอะไรก็ตามไม่มีความชอบคุณทำได้ไม่นานไม่มีความรักคุณทำได้ไม่นานหรอกค่ะเหมือนกันกับเราเวลาเรามีแฟนอะคุณมีแฟนคนนี้แล้วคุณไม่ชอบคุณก็ไม่อยากอยู่กับเขาถูกไหมหรือว่าวันไหนที่คุณหมดรักเขาแล้วนะคะอยากให้คุณนะคะไตร่ตรองนะคะสังเกตแล้วก็ ลองนั่งคิดกับตัวเองว่าเอ๊ะสินค้าที่เราจะขายนั้นคืออะไรนะคะขายด้วยความรักทำด้วยความรักนะคะแล้วทุกอย่างมันจะออกมาดีนะคะ3เทคนิคนี้3ข้อนี้นะคะจอยแบ่งปันให้ฟรีๆสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นขายของออนไลน์นะคะเพราะว่าจอยทำมันมาแล้วมันได้ผลจริงๆนะคะตอนแรกเลยนะคะจอยก็ไม่ได้ใช้รูปตัวเองก็ใช้รูปเป็นดราม่าเนาะก็จะใช้รูปแบบประมาณแบบว่าดอกอะไรนะดอกกุหลาบเลือดไหลอะไรประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณพงษ์วิทย์นะคะ แต่พอเรามาทำตรงนี้ค่ะเราทำตัวเองเป็น business เราทำตัวเองเป็นแม่ค้าออนไลน์ธุรกิจออนไลน์เรานะคะต้องใช้รูปตัวเองใช้ชื่อตัวเองอันนี้เป็นดีที่สุดใจเขาใจเรามองลูกค้าให้เป็นเราว่าเอ๊ะถ้าสมมุติเราจะโอนเงินให้ใครสักคนหนึ่งเขาไม่มีรูปเลยไม่มีชื่อเลยเรามั่นใจจะโอนให้เขาแค่ไหนและอีกอย่างนะคะข้อนี้ขอแถมให้นะคะสำหรับใครที่กำลังเริ่มนะคะก็คือ Facebook เนี่ยก็คือหน้าร้านของเราถูกไหม Facebook เนี่ยก็คือหน้าร้านของเราวันนี้สำหรับใครที่โพสต์ด่ากันโพสต์ว่ากันโน่นนี่นั่นบอกเลยค่ะว่ามันรกหน้าร้านมันก็เหมือนขยะกองที่วางไว้ดีๆนี่เองนะคะวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะขายของออนไลน์คุณลองไปสำรวจหน้าร้านคุณดูก็คือช่องของคุณเองว่าคุณโพสต์ดีแค่ไหนคุณ ทำไว้ดีแค่ไหนสวยงามแค่ไหนเหมือนกันกับที่เราตั้งหน้าร้านวันนี้ถ้าเราทำหน้าร้านเราให้สวยงามเชื่อไหมคะก็จะมีคนอยากแวะเข้ามาถูกไหมคะ นั่นแหละเหมือนกันเมื่อก่อนจอยก็เป็นคนที่โพสต์ดราม่าความรักโน่นนี่นั่นแต่ทุกวันนี้จอยก็ลบไปหมดแล้วแล้วก็ไม่มีแล้วเพราะว่าจอยตั้งจิตตั้งใจมาทำตัวเองเป็นนักธุรกิจออนไลน์เต็มตัวนะคะอันนี้เป็นทริคสั้นๆเป็นทริคเล็กๆที่ใครอาจจะหลงลืมไปว่าเฮ้ย ถ้าสมมุติว่าเราไปโพสต์ด่าใครสักคนแล้วเราลองมองใช้หัวใจของเราเป็นคนที่เข้าไปมองว่าเฟซเนี้ย ด่าคนแบบเนี้ยด่าลูกค้าแบบเนี้ยเป็นใครจะอยากเข้ามาซื้อถูกไหมคะวันนี้เราลองทำหน้าร้านเราให้สวยงามเดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามาซื้อเราเองจะมีคนแวะมาชมหน้าร้านเราเองนะคะลองทำดูไม่เสียหลายนะคะตรงนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะก็วันนี้นะคะจอยก็มาแบ่งปันสั้นๆนะคะจอยตื่นรู้ในสิ่งที่จอยเรียนมาจอยก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะวันนี้นะคะจอยก็เรียนรู้ไปทำไปนะคะวันหนึ่งก็จะเป็นวันของจอยจอยเชื่อแบบนี้นะคะบวกกับที่จอยทำแล้วเรียนรู้กับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดของครูสิตาก็คือคลิปมหากาพย์21 วันแล้วก็คอร์สเรียนต่างๆที่ครูนะคะได้สอนหน้าเพจได้สอนในกลุ่มปิดหรืออะไรก็ตามที่ครูสร้างขึ้นมานะคะทำให้จอยนะคะเอามาบวกเรียนทำตรงนี้มันก็มีรายได้เข้ามานั่นเองนะคะบอกเลยว่าการขายของออนไลน์ง่ายๆสบายๆไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไป ที่ต่างๆหรือว่าสถานที่ที่เราจะต้องไปทำงานด้วยซ้ำนะคะอะไรก็ตามที่มันง่ายมันสบายนะคะมันก็มักจะมีความสุขเสมอถูกต้องไหมคะนั่นแหละวันนี้ก็มาสั้นๆนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ออกไปนะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าจอยมาตอนไหนก็กดติดดาวไว้นะคะจอยก็พูดง่ายๆเนาะเป็นคนธรรมดาพูดง่ายๆฟังง่ายๆนะคะเพราะว่าเพื่อนที่เรามีอยู่ก็จะได้ฟังรู้เรื่องในสิ่งที่เราอยากจะแบ่งปันออกไปวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ